สวัสดีครับ ท่านผู้หางานทุกท่าน วันนี้กองพันจู่โจมรักษาพระองค์จะเปิดรับสมัคร ทหารกองประจำการจะรับเยอะเลยนะ 109 นาย อายุ 18 ถึง 25 ปีนะ ใครเป็นเพศชายนะครับ ต้องการเป็นทหาร ต้องติดตามรับฟังให้จบนะ ท่านดูเป็นแผ่นพับประชาสัมพันธ์ จะเป็นข้อมูลนะครับเกี่ยวกับการรับสมัครในครั้งนี้นะ ชายไทยอายุระหว่าง 18 ถึง 25 ปีเกิดพ.ศ. 2540 ถึง 2547 ร่างกายแข็งแรง จิตใจเข้มแข็ง วินัยเข้มข้น เพื่อคัดเลือกเป็นทหารกองประจำการ วงเล็บอาสาสมัครผลัดที่ 2/65 รุ่นที่ 33 รับจำนวน 109 นาย สิทธิ์ของกำลังพลนะครับ ตั้งแต่เป็นทหารใหม่ จนถึงปีที่ 1 2 3 4 5 นะ ท่านดูนะครับ มีทั้งเงินเดือน เบี้ยเลี้ยง เงินเพิ่มชั่วคราว รวมแล้วเนี่ยนะครับ ท่านรับที่ 10,000 บาท ถ้าเป็นทหารใหม่ใช้เวลาฝึกทั้งสิ้น 6 สัปดาห์ แล้วก็เงินเพิ่มพิเศษนะครับ ก็มีพจจ.ก็คือเงินเพิ่มพิเศษสำหรับเจ้าที่ปฏิบัติการรบแบบจู่โจม จะได้รับเมื่อจบการศึกษาหลักสูตรส่งทางอากาศนะครับ 2,700 นะตรงนี้นะครับ เงินเพิ่มพิเศษอีกตัวคือพปอส.ก็คือเจ้าที่ผู้ปฏิบัติงานด้านการอารักขาบุคคลสำคัญ จะได้รับเมื่อจบหลักสูตรการศึกษาทหารกองประจำการราชวัลลภพิเศษ หมายเหตุว่าเงินเพิ่มพิเศษสามารถเลือกได้เพียงแค่1หลักสูตรเท่านั้น ทีนี้มาดูคุณสมบัติของผู้จะสมัครมีอะไรบ้างหนึ่งก็คือผู้สมัครบิดามารดามีสัญชาติไทยโดยกำเนิด ก็คือโดยการเกิดนะครับ 2คือสำเร็จการศึกษาไม่ต่ำกว่าชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ก็คือป.6 ไม่ต่ำกว่านะสูงกว่าได้ 3 คือไม่เป็นสมณเพศ ไม่เป็นนักบวชหรือนักพรตในศาสนาอื่น 4 เป็นทหารกองเกินซึ่งมีอายุระหว่าง 18 ไม่เกิน 25 ปีบริบูรณ์ เกิดพ.ศ. 2540 ถึง 2547 ที่สำคัญคือไฮไลท์สีแดงนะ ไม่รับผู้จบรด.ปี 3 ขึ้นไปและทหารกองหนุนนะ ไม่รับนะครับ แล้วก็ 6 คือสายตาไม่เอียงและไม่บอดสี หรือไม่เป็นโรคที่ขัดต่อการรับราชการทหาร มีส่วนสูง 160 เซนติเมตรขึ้นไป ข้อ 7 คือไม่เป็นผู้ซึ่งอยู่ระหว่างตกเป็นผู้ต้องหา หรือจำเลยในคดีอาญาไม่เป็นผู้ซึ่งเคยถูกพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุก เว้น เป็นความผิดลักษณะลหุโทษ หรือความผิดที่กระทำโดยประมาท 8 ก็คือไม่มีรอยสักนอกร่มผ้านะครับ รอยสักที่อยู่ข้างในนะครับ ถูกเสื้อผ้าปิดบังเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะจะให้รอยสัก โผล่มาด้านนอกนะครับหลักฐาน ที่จะรับสมัครข้อ 1 ก็คือสำเนาทะเบียนบ้านของผู้สมัครและบิดามารดา ก็พร้อมตัวจริงด้วยนะ 2 เป็นสำเนาบัตรประจำตัวประชาชนนะครับพร้อมตัวจริง 3 เป็นสำเนาสด9หรือสด43พร้อมตัวจริง 4 ก็คือสำเนาการ จดทะเบียนเป็นบุตรบุญธรรมถ้ามี พร้อมตัวจริง 5 คือสำเนาการเปลี่ยนชื่อ นามสกุลถ้ามีพร้อมตัวจริง 6 คือสำเนา มรณะบัตรของบิดามารดานะครับกรณีที่ท่าน เสียชีวิตนะถ้ามีนะครับพร้อมตัวจริง 7 คือสำเนาใบสมรสนะครับ สำหรับคนที่จดทะเบียนสมรสนะถ้ามีพร้อมตัวจริง 8 คือสำเนาวุฒิการศึกษาขั้นต่ำก็คือป.6 พร้อมตัวจริง 9 คือรูปถ่ายขนาด 1 นิ้วจำนวน 2 รูปนะครับ แล้วสมัครที่ไหนอย่างไรนะท่านดูนะครับ ใครสงสัยประเด็นไหนเขามีเบอร์โทรให้ด้วยนะ การรับสมัครเนี่ยก็คือตั้งแต่วันที่ 1 ตุลา65 ถึง 10 ตุลา65 ไม่เว้นวันหยุดราชการ สถานที่รับสมัครก็คือกองพันจู่โจมรักษาพระองค์กรมรบพิเศษที่ 3 รักษาพระองค์ ตำบลเขาสามยอดอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่หมายเลขโทรศัพท์ 0819918415 084-879-8105 087-477-9226 และอีกเบอร์หนึ่งนะ 065-979-7445 นะครับ นี่ก็เป็นรายละเอียดทั้งหมดนะของการรับสมัครท่านใดสนใจ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมก็โทรไปสอบถามที่หมายเลขที่ให้ไว้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ